สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับช่อง Khokai Channel นะครับเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ by Khokai Channel นะครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับวันที่ 14 กันยายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้นะครับก็รดน้ำผักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาอ้อยนะครับ อ้อยที่เพาะไว้นะครับ เพาะชำไว้นะครับ เพาะไอ้ข้อตาไว้นะครับ ไปปลูก เพราะว่าเพาะไว้ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ยังไม่ว่างที่จะเอาตัวนี้ไปปลูกนะครับ ก็เลยวันนี้ คิดได้นะครับ ก็มัน 2 เดือนกว่าแล้ว แล้วก็จะหมดฝนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกลงดินก่อนดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ต่อนะครับ เพราะว่าอยู่ในถุงเขาก็โตได้นิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสเอา อ้อยนะครับที่ชำไว้นะครับ ประมาณ 2 เดือนกว่านะครับ เพื่อเอาไปปลูกไว้ในเล้าไก่นะครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็จะทำแปลงผักตรงนี้แล้วก็ต้นอ้อยมันเป็นต้น ค่อนข้างจะต้นสูงนะครับ เพราะมันบังแสงบังอะไรเงี้ยเราก็เลยจะเอาไปปลูกไว้ที่เล้าไก่นะครับเผื่อมันเป็นร่มเงานะครับ ให้ไก่แล้วก็ไก่ก็คอยดูแลในการ อาจจะมีตัวหนอนตัว อะไรที่เป็นแมลงที่มากิน ป้องอ้อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้ไก่เขาดูแลแล้วกัน นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูการปลูกอ้อยกันนะครับอ้อยคั้นน้ำชำไว้เป็น 2 เดือนแล้วนะครับชำป้องชำใหม่ข้อตาไว้นะครับ2 เดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ว่าจะมาปลูกนะครับ ว่าก็จะไม่ หาที่ปลูกก็คงจะเป็นตัวจุดนี้นะครับ เป็นเล้าไก่ข้างเล้าไก่นี่นะครับ เพื่อที่จะ มันพื้นที่เรามีไม่เยอะนะครับ เราก็จะปลูกตามที่เหมาะสมนะครับ ปลูกกับพวกต้นหม่อนต้นอะไรนี่นะครับ เพราะว่าต้นหม่อนนี่ก็ยังไม่ได้มาตัดแต่ง ต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีแดดออกแล้วนะครับ ประมาณ7 โมงกว่าๆนะครับ ครับก็ อ้อยตัวนี้เป็นอ้อยน่าจะเป็นอ้อยสุพรรณ50นะครับ เป็นอ้อยสุพรรณ อ้อยคั้นน้ำนะครับกิน คั้นน้ำไว้สำหรับคั้นน้ำนะครับ วันนี้ก็จะ มาปลูก การปลูกของผมก็ปลูกตามใจจะผิดจะถูกยังไงก็ค่อยมา เรียนรู้ กันนะครับว่า มันจะให้ผลผลิตไหมนะครับแล้ว ก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ ได้มีน้ำอ้อยสดๆไว้กินนะครับไว้กินไว้ดื่ม แก้กระหายอาจจะปลูกช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าชำวันนี้ก็ ชำข้อตาวันนี้ก็ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ2 เดือนกว่าด้วยซ้ำนะครับ ที่เคยทำคลิปไว้นะครับ วันนี้ก็เลยจะมา ลงปลูกซะเลย เพราะว่าปล่อยไว้นานก็จะ นานเกินไปแล้วก็จะหมดฝนด้วยแล้วนะครับ อาจจะต้องมาดูแลนะครับ มารดน้ำแต่ว่ามันชำไว้ในถุงนี้มันก็คือมันเหมือนออกรากมาแล้วนะครับแล้วก็เอามาปลูกได้เลยนะครับ ผมก็จะปลูกตามที่ ความเหมาะสมของผมนะครับ อาจจะไม่ตามหลักวิชาการอะไรนะครับ ก็ตาม แบบบ้านๆอินดี้อินดี้นะครับ เนี่ยครับรากโผล่ยาวเลยนะครับ2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ เพิ่งจะว่าจะมาเอาลงดินวันนี้นะครับ เนี่ยชำป้องชำข้อตานะครับขึ้นมา ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทำการปลูกอ้อยนะครับ ได้เหงื่อนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานตอนเช้า ก่อนที่ตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วนะครับ ประมาณ8 โมงแล้วก็ทำงานเท่าที่ทำได้ช่วงเช้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับ ว่าจะทำอะไรต่อนะครับ วันนี้ก็มาปลูกอ้อยนะครับ ปลูกแบบตามใจตัวเองนะครับปลูกได้11 ต้นนะครับ ก็มารอ ก็จะมาดูว่ามันจะโตได้เมื่อไหร่นะครับเขาบอกว่าประมาณ4 เดือนนี้ก็คือทำพันธุ์ต่อได้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้ามันอายุ4 เดือนนี่ก็สามารถตัดทำพันธุ์ต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็เอาไปหีบเป็นน้ำอ้อยเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ปลูกไว้นะครับตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้ว หน้าหนาวคงไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนมันน่าจะหมดแล้ว นะครับ วันนี้ก็เลยมาพามาปลูกอ้อยกันนะครับ จริงๆมันน่าจะปลูกตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า พอดี ไม่ค่อยว่างแล้วก็เคลียร์พื้นที่อยู่นะครับ เคลียร์พื้นที่ต่างๆอยู่ก็วันนี้ก็เลยว่างๆก็เลย เห็นอ้อย มันโตแล้วอ่ะ2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ก็เลยว่าเอามาปลูกลงดินไว้ดีกว่าเผื่อที่ว่ามันจะได้โตต่อไปนะครับ ก็ปลูก หาที่ไม่ได้ก็มาปลูกในพื้นที่ของ เล้าไก่นี่นะครับ เพราะว่า มันจะได้เป็น ร่มเงาให้ไก่นะครับ อาจจะมีหนอนมีอะไรไก่ก็อาจจะมาช่วยจิกช่วยกิน อะไรอย่างนี้นะครับหนอนต้นอ้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น วิธีหนึ่งของผมนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่เข้ามาเพิ่งดูก็ฝาก ติดตามนะครับช่อง Khokai Channel ด้วยนะครับเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ by Khokai Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกการติดตามรับชมและทุกคอมเมนต์นะครับผมสวัสดีครับ